สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับผมในวันที่ 25 เดือน 11 ปี 67 นี่นะครับผมของมื้อนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ซึ่งงวดที่แล้วซึ่งลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ ลอง แยกบนแยกล่างให้พี่น้องลองเบิ่งนะครับผมซึ่ง แยกบนแยกล่างให้ แอดก็บ่ค่อยจะแยกเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าบ่ค่อยมั่นใจนะครับงวดได้มั่นใจแอดถึงจะแยกบนแยกล่างให้นะครับผม แสดงว่างวดนี้แอดมั่นใจนะครับแอด ก็เลย แยกกลางมาให้นะครับผมแยกบนแยกล่างให้นะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับก็ฝากคำเตือนนะผมนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้อง ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผม คนละไลค์คนละแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับทางช่องนะครับผมแอดก็จะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางตัวเลข หาสูตรใหม่ๆนะครับคิดสูตรใหม่ๆมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับผม สำหรับงวด ที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าที่97นะครับ97ตรงๆนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับแอด แยกบนแยกล่างให้นะครับผมแยกบนแยกล่างให้เพราะว่า มาเฮ็ดอีก เวลาว่างมันหลายก็เลยคิดไปคิดมานะครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เอา ก็เลย มั่นใจนะครับ มั่นใจว่า ชุดนี้ต้องเป็นบนชุดนี้ต้องเป็นล่างนะครับก็เลยมาแยกบนแยกล่างให้นะครับผม แล้วก็การลงทุนจะน้อยกว่านะครับ จะประหยัดลงเงินทุนอีกนะครับผมจะประหยัดเงินทุนอีกนะครับผมก็ เลยเฮ็ดคลิปขึ้นมาฝากพี่น้องนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ก็แล้วแต่ไผซื้อแล้วก็แล้วไปนะครับ เพราะว่าเลขตัวที่เน้นๆคือหลักๆตัวเก่านะครับ ตัวเก่านะครับผมก็มีเพิ่มมานิดหน่อยนะครับผม ไปเบิ่งกันนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่25เดือน11ปี67รูด6กับ5นะครับงวดที่แล้วคลิปที่แล้วให้6กับ9นะครับผมงวดนี้ให้6กับ5นะครับ เน้นที่6นะครับผมเน้นที่6 ส่วน บนนะครับผม บน เจาะได้นะครับจับคู่ได้08 18 19 39 38 29แล้วก็28นะครับ สำหรับ ตัวเน้นนะครับผม08 18 19 39นะครับ แล้วก็38ตัวหนึ่งนะครับลืมพี่น้อง ขออภัยครับ เน้นให้หาตัวนะครับผม เอาครับ38นะครับ29ก็28นี่ก็บ่แน่กันนะครับผม แต่ว่าแอดอยากให้ซื้อได้ให้เบิร์ดนะครับผมซื้อให้เบิร์ดนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเฉลยออกมา29 28เนี่ยก็ เพราะว่า28เนี่ยเป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับเป็นเลขที่ออกบ่อยมากนะครับ28นะครับอย่าลืมนะครับเอา ก็ ซื้อไว้นะครับซื้อไว้ลงทุนไว้นะครับ จังไหนผมบางวันนี้มีแตกบนล่างแน่นอนนะครับผม ลองเบิ่งครับ บ่ได้ฟันธงนะครับผมบ่ได้ฟันธงว่าต้องแตกบนแตกล่างนะครับแต่ว่าแอบความมั่นใจนะครับความมั่นใจนะครับ ส่วนล่างนะครับล่างก็คือ36 46 06 16 05 15 35 96นะครับ สำหรับล่างก็มี เน้นที่36 46 06 16นะครับส่วนตัวกันตัวร้องนี่ครับตัวร้องนี่กันไว้นะครับผม อันนี้กันไว้นะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับผม05 15 35 96นะครับ ส่วนเน้นก็คือ ส่วนตัวเน้นก็คือ36 46 06 16นะครับ นี่คือตัวเน้นนะครับผม แต่ว่าชุดบนนี่อยากให้ซื้อให้เบิดนะครับชุดบนนะครับ28 29นี่ก็28นี่ก็ออกบ่อยนะครับผม กับบ่แน่ให้กันนะครับ แอดเอาตัวที่เด่นๆมาแค่นั้นนะครับผมแต่ว่า ก็มีสิทธิ์มาได้กันนะครับ29 28นะครับ ชุดบนมีสิทธิ์มาได้ทุกตัวนะครับมีสิทธิ์มาได้ทุกตัวเท่าๆกันนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับสำหรับ ล่างกับบนนะครับ มาต่อเป็นหลักร้อยครับ หลักร้อยหลักร้อยคือ3กับ5นะครับ3 5 6นะครับ3 5 6เน้นที่6นะครับเน้นที่6เน้นที่6นะครับ เน้นที่6นะครับผม ส่วน3ตัวจับคู่3ตัวก็คือ6 1 9 6 1 8 6 3 8 6 0 8 5 1 8 5 1 9นะครับ สำหรับชุด3ตัว จะมีอีกนะครับมีอีกนะครับแต่ว่าแอดลงเอาลงแค่นี้นะครับผม ส่วน4ตัวนะครับส่วน4ตัวก็มี3 6 1 8นะครับ3 6 1 8นะครับผมตัวนั้นก็คือตัวนี้แหละครับ6 1 9 6 1 8 6 3 8 6 0 8นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวรอง5 1 8 5 1 9นะครับตัวรองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่25ของวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคมาร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับอย่า เจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีตลอดไปนะครับผมเงินไหลกองทองไหลเข้าขอให้กระเป๋าตุงทุกท่านนะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแล้วกันนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ บอกหัวโทรศัพท์เป็นอย่างนะครับค่อนข้างนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับผม